Matichon Podcast Matichon Podcast ไนท์แมร์ แบคทีเรีย โดยไพรัตน์ พงศ์พานิช รายงานจากศูนย์เพื่อการควบคุมและป้องกันโรค CDC หน่วยงานที่รับผิดชอบด้านสุขภาวะแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาเมื่อเร็วๆนี้ แสดงให้เห็นว่าเชื้อโรคชนิดหนึ่งกำลังแพร่ระบาดอย่างกว้างขวางและรวดเร็วมากในสหรัฐอเมริกา หลังจากพบว่าอาการติดเชื้อแบคทีเรียของคนอเมริกันพุ่งขึ้นสูงเกือบ 70% ระหว่างปี 2019 ถึงปี 2023 รายงานของ CDC ระบุว่าเบื้องหลังของการแพร่ระบาดดังกล่าวคือแบคทีเรียชนิดหนึ่งซึ่งดื้อยาปฏิชีวนะทุกชนิดจนถูกขนานนามว่าแบคทีเรียที่เป็นฝันร้ายหรือไนท์แมร์ของวงการแพทย์ เมื่อสืบค้นย้อนหลังกลับไปก็พบว่าครั้งหนึ่งแบคทีเรียชนิดนี้เป็นแบคทีเรียชนิดหายากชนิดหนึ่งพบได้ในผู้ป่วยกลุ่มเล็กๆซึ่งส่วนใหญ่อาศัยอยู่นอกประเทศสหรัฐอเมริกาทั้งสิ้นแบคทีเรียหายากชนิดดังกล่าวนี้เดิมทีเคยตอบสนองต่อการรักษาของยาปฏิชีวนะเพียงอย่างเดียวคือคาร์บาเพเนมส์ปัญหาก็คือแบคทีเรียที่พบระบาดใหม่ในครั้งนี้มียีนหรือหน่วยพันธุกรรมชนิดหนึ่งเพิ่มเข้ามา นั่นคือ NDM ยีนผลลัพธ์ที่ได้ก็คือทำให้มันสามารถต้านทานฤทธิ์ยาทุกชนิดแม้แต่ที่เคยได้ผลก็ไม่ได้ผลโดยสิ้นเชิงการแพร่ระบาดเพิ่มมากขึ้นของแบคทีเรียชนิดนี้จึงเป็นฝันร้ายที่อันตรายและน่ากังวลอย่างยิ่งในทางการแพทย์ในการสำรวจ 29 รัฐของสหรัฐอเมริกา CDC พบว่าอัตราการติดเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้เพิ่มจาก 2 คนในทุกๆ 100,000 คนในปี 2019 เป็นกว่า 3 คนต่อ 100,000 คนในปี 2023 หรือคิดเป็นอัตราส่วนเพิ่มขึ้นถึง 69% แต่ถ้าคำนวณเฉพาะการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยติดเชื้อชนิดนี้แล้วพบว่าเพิ่มจาก 0.25 คนเป็น 1.35 คนต่อประชากร 100,000 คน ซึ่งเท่ากับว่าเป็นการเพิ่มขึ้นมากถึง 460% เลยทีเดียว นั่นเท่ากับว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่มีเชื้อแบคทีเรียนี้อยู่กับตัวโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างดร.เจสัน เบิร์นแฮมส์แห่งมหาวิทยาลัยวอชิงตันเชื่อว่าการใช้ยาปฏิชีวนะอย่างกว้างขวางในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 เป็นเหตุปัจจัยสำคัญที่ทำให้แบคทีเรียดื้อยานี้แพร่ระบาดสูงมากหลังจากนั้น เบิร์นแฮมเชื่อว่าตัวเลขของ CDC อาจจะต่ำเกินไปเสียด้วยซ้ำเนื่องจากไม่ได้สำรวจทดสอบในอีกหลายๆรัฐ อาทิ ฟลอริดา นิวยอร์ก หรือเท็กซัส ซึ่งล้วนเป็นรัฐที่มีประชากรหนาแน่นทั้งสิ้น การติดเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้เกิดได้หลายทาง เช่น ทางระบบปัสสาวะ ซึ่งก่อให้เกิดอาการปัสสาวะแสบร้อน ปวดปัสสาวะบ่อยๆ ตัวปัสสาวะมีสีขุ่นข้น ถ้าเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดจะก่อให้เกิดไข้สูง หัวใจเต้นเร็ว ความดันเลือดต่ำ ถ้าติดเชื้อนี้ในปอดจะแสดงอาการไอ หายใจหอบถี่ และเจ็บหน้าอกเป็นต้น ถามว่าทำไมถึงเอาเรื่องแบคทีเรียนี้มาเล่าสู่กันฟัง คำตอบก็คือว่า เป็นเพราะจากการสำรวจ สหรัฐอเมริกาไม่ได้เป็นประเทศเดียวที่กำลังมีการระบาดสูงขึ้น แต่โดยภาพรวมแล้วมันสามารถพบได้ทั่วโลก ไม่ว่าจะในยุโรป โดยเฉพาะประเทศทางตอนใต้อย่างกรีซ อิตาลี และตุรกี แอฟริกา หรือลาตินอเมริกา โดยเฉพาะที่บราซิล และอาร์เจนตินา รวมถึงประเทศในเอเชียใต้อย่างอินเดียและปากีสถาน ซึ่งพบระบาดในวงกว้างมากกว่าที่อื่นใดในโลก ตามรายงานของ CDC แล้ว ประเทศไหนที่มีระบบสาธารณสุขค่อนข้างอ่อนแอ การจำหน่ายยาปฏิชีวนะไม่มีกฎเกณฑ์เข้มงวด จะมีโอกาสสูงยิ่งที่จะเกิดการแพร่ระบาดของแบคทีเรียอันตรายชนิดนี้ ทั้งนี้เนื่องจากแบคทีเรียเป็นเชื้อโรคที่ติดต่อกันได้ง่าย แพร่ระบาดได้ง่าย ผ่านได้ทั้งทางผู้คน อาหารการกิน และสัตว์ต่างๆ ดังนั้นอันตรายของแบคทีเรียดื้อยาชนิดนี้ จึงไม่จำกัดอยู่เฉพาะภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งของโลก แต่สามารถเป็นภัยคุกคามได้ทั้งโลก เพราะทั่วทั้งโลกยังไม่มียารักษา รัฐบาลของแต่ละประเทศควรได้ตระหนักสำรวจตรวจสอบสถานะการแพร่ระบาดในประเทศตนเอง หรือหาแนวทางป้องกันการนำเข้าเชื้อไว้บ้าง ก็จะเป็นคุณูปการอย่างยิ่งต่อคนในประเทศ ส่วนใครที่ต้องเดินทางบ่อยๆ โดยเฉพาะการเดินทางไปยังพื้นที่สุ่มเสี่ยง ระมัดระวังตัวเอาไว้บ้างก็ดีนะครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ